曖昧な言葉なんかじゃ何一つ叶わない。わかってるわかってるんだ。
เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับ Over Top Up ร้านเติมเกมที่ผมไว้วางใจ เรียกว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเปิดมานานจดบริษัทชัดเจนก็พลาดไม่ได้ เพราะว่าถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจทักลิงก์ด้านล่างได้เลย บอกว่ามาจากผมเผื่อเขาลดให้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ เพราะผมกันซีลอตวันนี้ Black Clover Mobile มีอัปเดตมาอีกแล้วครับ ก็มาดูกันว่าอัปเดตมันดียังไงและเจ๋งยังไงบ้างครับ กับ PVP แบบใหม่นั่นเองนี่ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยเข้าเกมมาจะต้องมีคำถามอยู่แล้วกับการจัดทีมกับอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ เข้ามาดูกัน ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ PVP แบบใหม่เนี่ยจะมีรางวัลดังนี้เลยนะครับ ก็จะแจกเป็นในส่วนของเหรียญประลองกิจกรรมนะ ไม่เหมือน PVP ก็เหมือนกับครั้งที่แล้วแหละ แต่ครั้งที่แล้วเราได้ yuno ด้วยใช่ไหมครับ แต่ครั้งเนี้ย การแบนเนี่ยมันแตกต่างออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรางวัลอีกที การแบนเนี่ยจะแบนห้ามมี healer แล้วก็ห้ามมี support นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมาถึงก็มาแนะนำทีมรับให้ทุกคนก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ มันใช้แทงได้ผมชอบลาเดสมากๆทีมที่ผมใช้เนี่ย ก็จะเป็นจูเลียสเป็นลาเดสแล้วก็เป็นโนเอลร่างผีนะครับ แล้วก็เป็นแอสตาร่างปีศาจ โดย skill ที่ผมใช้เนี่ย จะเป็นจูเลียส skill 1 skill 2 ulti นะครับ หมายถึงว่า skill 2 ulti ลาเดสเป็นกลางโล่แล้วก็ป้องกัน แล้วก็โนเอลเนี่ยจะเป็นปล่อยหัวใจ <laughs> เพื่อเผื่อยั่วยุ แล้วก็จะเป็นตัดเลือดเขาฮิวไม่ได้ หมายถึงว่าเลือดเด้งไม่ได้จากการที่ ซึ่งมันก็ไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว แต่หลักๆ คือไอเนี้ยมันจะเขาเรียกว่าลดพลังโจมตีเวทได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ulti เพื่อทำให้เขาเนี่ย SP หมดนะครับ เกิด ulti ได้ถูกต้องถูกตัวเนี่ยก็เยี่ยมเลยนะครับ แล้วล้าง buff ด้วยแอสตาเป็น 1 2 3 ก็คือปั่นประสานแล้วก็ ulti เนี่ยมันจะยั่วคนได้อีกเช่นกันเนี่ยมันจะมั่วละทีนี้ จะถูกบีบให้เขาต้องมาตีแอสตาเรานะครับในช่วงท้ายนั่นเองนะ ส่วนทีมโจมตีเนี่ยเราก็เล่นประมาณนี้เลยนะครับ เล่นประมาณเดียวกันเลย ก็เดี๋ยวจะมาตีให้ดูว่ามันเล่นยังไงนะครับ ทีมบุกก็ใช้แบบนี้ ทีมรับก็ใช้แบบนี้นะครับ เริ่มมาเนี่ยก็เจอใครก็ตีไปก่อนเลย เดี๋ยวผมตีคนพลังสูงๆให้ดูก่อน1ครั้งแล้วกันนะครับ กับ ทางขวาเนี่ยพลัง 280,000 นะ ก็บวก 80 นะเขาจะใช้เป็น charmy แดงเห็นไหมใช้เป็น charmy แดงโนเอลแดงเซตแดงล้วนก็น่าสนใจเช่นกัน แต่ว่าเราเนี่ยเน้นเขาเรียกว่า เน้นพลังเกมรับเป็นหลักนะครับอันนี้ก็คือพลังแบบว่ามี yuno มามีอัสตามีโนเอลจูเลียสเราจะตายหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาดูกันครับอ่ะลองไปเล่นกันดูครับ ลองไปเล่นกันดู ซึ่งของเราเนี่ยจะได้เปรียบตรงที่ว่า โนเอลอ่ะ เริ่มมาเนี่ยจะทำให้เกาะฝ่ายตรงข้ามเนี่ยน้อยเลยนะครับแม้ว่าเนี่ย yuno เขาจะตีมาก็จะไม่เข้าอะไรแต่เขาจะใบ้เรานะครับ charmy เนี่ยเขาจะใช้ skill เผาเราเนี่ยอันตรายมากๆเริ่มมาทุกคนต้องพยายามทำให้ตัวเองปลอดภัยไว้ก่อนลาเดสโล่ก่อนเหมือนกับ skill ที่ผมตั้งเกมรับให้ดูเลยนะครับ โล่ก่อนนะแล้วโนเอลเขาจะรีบฆ่าเรานะครับแต่ว่าเรา โล่ไว้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะไม่ให้โนเอลเนี่ยโล่โดยการที่ เราเนี่ยจะใช้ skill ยั่วยุของโนเอลร่างผีเหมือนกันโนเอลแดงจะไม่สามารถใช้โล่ได้นี่ฮะ ปล่อยโล่ไปนี่เห็นไหมเขาโดนยั่วแล้วเขาโล่ไม่ได้แล้ว 100% นะครับ เขาประสานมาเรามีโล่อยู่นะหลังจากนั้นแอสตาเราเพิ่มเกราะด้วยการ ใช้ท่าปั่นนี่นะใช้ท่าปั่น charmy เนี่ยเขามีอมตะเราจะต้องรีบเก็บ charmy เขาก่อนเขาไม่มีฮิวผมจะผสานผมโดนยั่วอยู่จาก yuno ใช่ไหม ผมต้องรีบผสานไปที่ charmy เลยนะครับ เพื่อให้ charmy เนี่ย ติดอมตะก่อนเดี๋ยวต้องรีบเก็บนะครับไม่งั้นโดนไฟเผาเรื่อยๆเราจะ ลำบากเอาตอนเกาะ หายแล้วโดนเผาไหม้ตายกันซะนะครับ ทีนี้เรามีเกาะจากปั่นแอสตาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถใช้เกาะต่อจากลาเดสเพื่อหมด turn ได้ นะตีหมู่ไปนะครับแล้วก็โนเอลตีมา ulti ฟักทองนะครับผมจะปล่อยใส่ charmy แล้วนะครับสำหรับทางโนเอลนะครับเพื่อเก็บทาง charmy ไฟไปก่อน แล้วแอสตาหมุนมานะครับเราก็ อย่างเนี้ย มี skill ให้2ตัวเลือก1 stun 2คือยั่วยุให้ไม่ต้องเล่นนะครับซึ่งผมเนี่ยก็จะเก็บ stun เอาไว้ใช้กับอัสตาร่างปีศาจเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปจัดการเขาตอนท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะตีโนเอลธรรมดาไปก่อน ตีโนเอลธรรมดาไปก่อนอย่างนี้นะครับตีไปเรื่อยๆโนเอลเขาอึดมากๆเลยนะครับซึ่งโนเอลเขาเนี่ย ทุกคนลองดูฮะ เขาเนี่ย โดนยั่วยุอยู่เราก็สบายใจได้แม้ว่าเขาจะทำอึดถึกมามาก แต่เขาโดนยั่วยุอยู่ เราก็อุ่นใจระดับหนึ่งถูกไหมครับเนี่ยเขาจะตีได้แค่ธรรมดาแล้วก็ใช้ skill 2ไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็จะค่อยๆตีโนเอลไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับให้โนเอลตายก่อนนี่ผมก็เพิ่งจะมาตีนะผมเล่นไปพูดไปเนี่ย นะครับเราเนี่ยก็จะเริ่มตายแต่จูเลียสเรามี2ชีวิตนะแอสตาเราก็ปั่นบ้าง นะ ปั่นไปโนเอลเขาใกล้ตายแล้วนะครับ yuno ก็มาใบ้เราแต่เราใช้สูตรตีธรรมดาไปเรื่อยๆนะไม่มีอะไรนะครับตีธรรมดาไป ตีจนโนเอลตายเสร็จจูเลียสจะได้ ulti ตรงนี้ทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยเรา ulti เลยดีไหมแต่เราเนี่ยจะเก็บเอาไว้ ฆ่าแอสตาก็แล้วกันนะครับเพราะว่า yuno เราตีธรรมดาไปเรื่อยๆเนี่ยก็น่าจะตายนะครับ แอสตาเราก็มีทางเลือกให้เลือกใช้ skill ulti ใช้ผสานได้หมดนะครับแล้วแต่ยังไม่ใช้นะครับเราอาจจะมีโนเอลร่างปีศาจเราร่างผีเนี่ยสามารถ มีผสานแล้วก็ stun ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนอะไรนะครับแล้วก็ตี yuno ตีอะไรไปนี่ ถ้าไม่พอเรามีเดี๋ยวเราจะมียั่วอีกนะครับ ก็ ค่อยๆเก็บทีละคนไปนะครับ ก็เก็บทางฝั่งของ yuno ไปก่อนแล้วเราก็เก็บ ulti ของ จูเลียสเราไว้นะครับเราก็ค่อยๆต่อเลือดแอสตาไปนั่นเองนะครับ ต่อเลือดอันนี้คือเจอกรณีทุกคนเจอแดงล้วนเนี่ยทุกคนจะได้เล่นเป็นนะครับ พอมาถึงโนเอลเราเนี่ยถามว่าเราจะทำอะไรดี ผมก็จะ ถ้าว่ากันตามตรงมันโดนยั่วอยู่เนี่ยผมจะตีธรรมดาไปก่อน หรือจะ stun ก็ได้นะครับได้หมดเลย แอสตาเขาได้เล่นช้า เราจะต่อไปก่อนสัก turn หนึ่งก็ได้แต่ผมคิดว่าผมจะ stun ในส่วนของแอสตาเลยนะครับ stun ในส่วนของแอสตาเลยแบบนี้ stun ก่อนเลยแล้วก็ลาเดสผมเนี่ยก็จะตี เนี่ยผมแอสตาผมปั่นเพิ่มเกราะไปแล้วไม่มีความจำเป็นที่ผมจะต้องใช้เกราะอีกผมก็จะตีติดพิษ ไปเรื่อยๆนะครับส่วนจูเลียสเนี่ยผมก็จะใช้ ulti เลยแบบไม่ได้รีรออะไรนะครับ นี่ ulti เลย แอสตาผมก็จะ ulti เช่นกันนะครับแต่ว่าผมจะยังไม่ใช้ผมรอโนเอลเนี่ยใช้ฟักทองก่อน ผมเตรียมไว้ให้ทุกคนแล้วโอ้พอสารไปแล้วฟักทองไม่ได้เราก็ แค่ยำตีนไปนะครับไม่มีอะไรคนเราเยอะนะครับคนเราเยอะกว่าเนี่ย ก็สามารถตีธรรมดาไปได้แอสตาฟื้นขึ้นมาเราใช้จูเลียส skill 2 turn เขาก็จะโดนล้างไปได้ถ้าเขาไม่ติด buff นะนี่ เราใช้ ulti ได้แล้วนะครับ ปิ้งก็เรียบร้อยนะครับเป็นอันชนะไปถ้าเจอแดงล้วนสายเผาเนี่ยทุกคนต้องใจเย็นๆนะอย่ารีบร้อนนะครับใจเย็นๆค่อยๆเก็บ charmy ไปก่อนนะครับค่อยๆเก็บ charmy ไปก่อนอ่ะ ทีนี้ผมจะไม่ตีคนแต้มน้อยเลยนะผมก็จะรี คน80เนี่ยคนนี้เป็นร้อยเลยเห็นไหม เจอคนแต้มเป็นร้อยเนี่ยน่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวผมตีให้ดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูรางวัลแล้วกันนะทุกคนจะได้เล่นเป็นนะแล้วก็เกมรับผมก็แนะนำไปแล้วนะครับ ทีนี้พอมาดูกันว่าเราจะต้องตียังไงครับเราจะเห็นว่าเขามีโนเอลมี แต่ผมเนี่ยเลือกโนเอลร่างฮาโลวีนมากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปอธิบายข้างในก็แล้วกันนะครับไปตีกัน คือถ้าถามว่าโนเอลแดงกับโนเอลร่างฮาโลวีนเนี่ยเลือกใครดีครับผมก็จะเลือกโนเอลร่างฮาโลวีนนะเพราะเริ่มมาเห็นไหมครับทุกคนโดนลด defense หมดเลยดูสิครับเนี่ย โดนความเสียหายที่ทำมากขึ้น 30% แล้วตีเราเบาครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันหวานๆเลยจริงไหมฮะผมสามารถที่จะตีจูเลียสด้วย ulti ได้อย่างสบายๆเพราะว่าโดนลดป้องกันซึ่งป้องกันจูเลียสก็น้อยอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะสามารถที่จะข้าม turn ได้ผมจะข้าม turn จูเลียส ด้วย skill 2แม้ว่าจูเลียสจะไม่ตายเนี่ยแต่ skill จูเลียสก็จะเกิดความนุ่มนิ่มขึ้นมานะครับ แล้วถามว่าพี่แล้วพี่ทำไงอ่ะพี่จะเล่นยังไงต่อ ผมก็จะ ถ้าทรงเนี้ยโนเอลจะตายอยู่แล้วอ่ะแล้วเขาไม่มีชุบอ่ะผมไม่โล่ ถูกไหมผมก็ ตีธรรมดาใส่โนเอลเลยนะครับแล้วพอมาถึง ฝั่งโนเอลของผมเนี่ยผมก็จะตีไปทางฝั่งจูเลียสให้ตายไปแบบนี้เลยง่ายๆนะครับต่อให้เขาโล่เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูครับ ต่อให้เขาโล่เราก็มีล้างโล่ จาก skill ผสานของโนเอลร่าง ร่างผีดีๆนะครับทุกคนดูสิครับว่ามันแบบคุณสมบัติ ขับแก้วขนาดไหนอันนี้ผมจะตีแอตตาตีตัวแพ้ทางความรู้ของ Black Clover Mobile นะครับตีตัวแพ้ทางเนี่ย จะสามารถ เพิ่ม SP 1 เสมอนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมตีแต่ว่าพอมาถึงอย่างนี้ลาเดสเนี่ยผมสามารถผสานเพื่อให้ลาเดสเกาะแตกได้แต่ คำถามคือ ทำไมเราจะต้องรีบถูกไหมฮะทำไมเราจะต้องรีบ เนื่องจากว่า ลาเดสเรายังไม่ได้โล่เลยนะครับยังไงเรามีความอึดมากๆอยู่แล้วนะครับ เราก็ตีเนี่ย ตีเพื่อตีแอตต้านะเพราะว่าเดี๋ยวลาเดสยั่วรอจังหวะเกาะเขาจะหมดก็ยังย่อมได้นะใช่ไหมครับเนี่ยเกาะแอสต้าหมดแล้วผมก็ตีแอสต้าไป แอสต้าเกือบตายจูเลียสเรายังมี2ชีวิตถูกไหมครับจูเลียสเรายังมี2ชีวิตเลยเพราะฉะนั้น ผมรอแอสต้าเขาเล่นอีกทียังได้เลยนะครับผมก็เล่นง่ายๆนะครับ เล่นง่ายๆตีธรรมดาใส่แอตต้าให้เลือดแบบน้อยๆนะครับ ให้เลือดน้อยๆลาเดสผมก็แค่โล่ไป โล่ไป ไม่มีอะไรนะครับ กันสถานะผิดปกติแอสตาผมจะปั่นก่อนเสมอแบบนี้เพื่อเพิ่มเกราะนะครับ ให้เพื่อนๆ safe safe จูเลียสเรา ตีธรรมดาถูกไหมเนี่ยเกราะเขาเนี่ยหนาขนาดเนี้ย คำนวณไปเนี่ย ตีไปเขาก็ไม่ติดสถานะ anti-magic พอเขาเล่นมาปุ๊บ ทีนี้ได้เวลาแล้วเขา ไม่โล่งเลย ไม่ปั่นไม่ได้เพราะโดนหยุดเวลาจาก skill 2จูเลียสเราก็โซโล่เลยครับแบบนี้ ใช้ ulti ใส่เข้าไปแค่นี้ก็จะตายแล้วนะครับลาเดสผมตีเข้าไป นะติดพิษจะตายแล้วลาเดสเขาจะมาเกาะพิษก็ทำงานแล้วนะครับ ส่วนแอสตาเราก็สามารถที่จะฟันธรรมดาหรือ ulti ได้เลยนะครับแค่นี้ก็จบแล้ว นะแอสตาเขาตายเราก็เอา ulti มาใช้ใส่ลาเดสนะครับ เห็นไหม เราเล่นผมตีให้ดูแต่พลังสูงๆนะผมแบบให้ทุกคนเนี่ย ผมเลือกตีเฉพาะคนพลังแบบตึงๆเลยนะครับไม่มีแบบตีพลังน้อยนะ แม้ว่าจะเป็นการ re-rank มาก็ตามนะเพื่อที่ทุกคนจะได้เล่น PVP แบบใหม่ได้อย่างช่ำชองนั่นเองนะครับ เราก็ตีไปนะครับ ใช้อะไรก็ใช้ไปยั่วลาเดสตีก็ชนะแล้วนะครับอันนี้เจอ2แบบแล้วนะทุกคนน่าตีเป็นนะครับ comp นี้คือโหดกว่านะครับ คือโนเอลเนี่ยร่างชุดว่ายน้ำเนี่ยมันสู้นี้ไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ถ้าหากว่าจะเลือกตีเนี่ยอย่างเงี้ยคือพลัง82เนี่ยผมก็จะไม่ตีนะครับเนี่ยโอ้โห160อย่างเงี้ยเราตีนะครับถูกไหม สุดท้ายแล้วสุดท้ายจริงๆให้ทุกคนเก็บคลิปนี้ไว้ดูได้เจอแปลกๆรอบนี้เจอเป็นมาร์ท เจอเป็นโนเอลชุดว่ายน้ำ มาร์ทกับโนเอลชุดว่ายน้ำที่ถามว่าดียังไงมาร์ทเนี่ยจะกันลดป้องกันได้แต่ว่าผมจะยืดจะกดจะไม่เปลี่ยนตัว จะกดให้ทุกคนได้ พลิกสถานการณ์ดูว่าโอ้ถ้าเจอแบบนี้ทำไงดีนะผมจะสอนทุกคนอ่าน skill ก็แล้วกัน อย่างกรณีมาร์ทเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่ามาร์ทเนี่ยมี skill ป้องกันต่างๆทำให้โนเอล ร่างปีศาจผมเนี่ย ไม่สามารถที่จะลดป้องกันได้ลดความโจมตีได้แต่ลดเกราะไม่ได้เลยเห็นไหมครับ เนี่ย ลดเกราะไม่ได้เลยทีนี้ก็อยู่ที่ทุกคนแหละว่าจูเลียสทุกคนแข็งแกร่งพอหรือเปล่า แต่แผน2คือถ้าผมตีจูเลียสเขาไม่ตาย นะซึ่งมันตายแต่ถ้าเขาไม่ตาย เขาโล่โนเอลผม มีสลายโล่จากการประสานแอสตาอีกผมถึงเอาไปคู่แอสตาแล้ว stun ต่อทำให้ปลอดภัยแน่นอนนะครับเนี่ย เราก็ข้าม turn จูเลียสเห็นไหมจูเลียสเขาไม่ตายนะแต่เราก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ทรงอย่างเงี้ยผมก็จะ เห็นว่าแอสตาผมไม่ได้ใส่ speed ทุกคนบางคนบอกว่าให้ใส่ speed แต่ผมก็เล่นพลิกแพงเอา ผมมี buff เกราะจากลาเดสผมยังไม่โล่ ผมไม่โล่ทีหลังได้ผมดูแล้วเขาไม่มีตัวยั่วยุที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่โดนตีแล้วจะยั่วอย่างกรณีของ ลาเดสแต่ว่าอย่าไปเสี่ยงเลยถูกไหมครับในเมื่อเรามาพร้อมกับโนเอลเราก็เกาะไป เราเกาะไปเนี่ยปลอดภัยแน่นอนถูกไหมครับแล้วเรารอใช้ skill ยั่วยุใส่โนเอลให้โนเอลไม่ต้องเกาะก็ได้เหมือนกันเนี่ยดูไหมฮะ ปึ๊บโนเอลโดนยั่วยุต้องใช้ ulti อย่างเดียวครับแล้วเราเกาะจากลาเดสแล้วเห็นไหมเรามีโล่มาแล้วจากลาเดสนะที่สำคัญเขา stun ไม่ได้เพราะโล่ลาเดสกันสถานะผิดปกติ ทุกอย่างกลายเป็นว่าเราได้เปรียบแล้วนะครับตอนนี้แอสตาเราก็ปั่นเล่นอะไรไปเห็นไหม จูเลียสเหลือ2ชีวิตยังไงก็หวานครับทุกคน ตรงนี้ตีอะไรก็ได้เนี่ย ตีจูเลียสก็ตายตีโนเอลก็ตายนะครับเขาปั่นแอสตาเราปั่นไปแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบเกาะอะไรใจเย็นๆใช้ skill ค่อยๆอ่านนะครับเนี่ยตีไป มันติดพิษเดี๋ยวก็ตายเห็นไหม แล้วคราวนี้ก็ค่อยๆเก็บไปนะครับทุกคนแค่ต้องเข้าใจ skill ของแต่ละตัวละครว่าแต่ละตัวละครเนี่ยดียังไงนะครับ ใช้ตอนไหนใช้ตอนไหนดีเนี่ยเราก็ค่อยๆฟันมาร์ทไปให้มาร์ทตายแล้วเก็บแอสตาเอาไว้ทีหลังก็ได้นะหรือถ้าตีแอสตาจูเลียสแป๊บเดียวก็มี ulti นะครับผมก็จะตีลด SP ไปนะครับเนี่ยลด SP ไปทีนี้เกาะโนเอลร่างวินร่างฮาโลวีนหมดแล้วเราก็ใช้ skill เกาะทีหลังเห็นไหมไม่ใช่ว่าต้องใช้ skill เป็น pattern นะดูดีๆ อ่ะผมก็ได้เกาะมาอีกแล้ว แล้วผมก็รับ damage เมื่อกี้ก็ไม่เป็นไรแล้วแอสตาผมก็ปั่น ก็ได้เกาะจากเลเวล2ไปเป็นเลเวล3ได้เหมือนกัน นะโดนปั่นก็เลือดเราก็จะแทบไม่ลดนะครับจูเลียสถ้าต้องตีแอสตาก็ตีไปเนี่ยแป๊บเดียวผมมี ulti จูเลียสอีกแล้วนะครับ เนี่ย มี ulti อีกแล้ว ถามว่าทำไงดีก็แล้วแต่จะเล่นเลยแต่ผมไม่รีบผมรอ turn 30ตีแรงผมก็ตีเป็นทางด้านของมาร์ทไป นะครับเนี่ยตีมาร์ทไปมาร์ทก็ตีเรามาไม่แรงนะเราก็ตีมาร์ทกลับไปกลับมาอาจจะถึกหน่อยแต่ว่า เนี่ยผมตีให้ทุกคนดู3ทีม3แบบเห็นไหมจูเลียสผมมี ulti อีกรอบหนึ่งแล้ว แปลว่าเราเล่นแอสตาได้แล้วจริงไหมฮะ ผมก็ใช้สูตรเดิมเลยคือโนเอลผสานแอสตาเพื่อ stun ปุ๊บ พอเข้า turn 30ผมแรงแล้ว ผมก็ตีให้แอสตาติดพิษไป นี่ แอสตาผมปั่นเผื่อไว้ก่อน นะครับ จูเลียสผม ulti ล่อเข้าไปเลย เขามีป้องกันสมบูรณ์อยู่แต่เราไม่สนแล้วนะครับ เขากลายร่างกลับมาผมใช้ skill 2ปึ๊บแค่นี้ก็จะไม่ไหวแล้วแอสตานะครับ ตีต่อนะติดพิษแอสตาโดนพิษเสร็จฟื้นมาจาก stun ก็ไปคุยกับรากมะม่วงนะครับเห็นไหม
君では私に勝てない。
คือเล่นเจอใครก็ใจเย็นๆลองอ่าน skill ของแต่ละตัวให้ดีว่าเขาเนี่ย มี skill ยังไงนะครับเห็นไหมผมและที่สำคัญตีแต่เฉพาะ คนพลังสูงๆแล้วถามว่าพี่แล้ว ไอ้แต้มเนี้ยไอ้เหรียญประลองที่พี่เก็บมาเนี่ย เอาไปทำอะไรได้เห็นไหมผมบวกถ้าตีคนพลังเยอะผมจะบวก42ถึง45เลยก็ต้องพยายามรีหาคนพลังเยอะๆนั่นเองนะครับ อ่ะก็เข้าไปดูในร้านค้าได้นะครับทุกคนร้านค้าเนี่ยก็จะมี ศูนย์แลกเปลี่ยนนะเนี่ยเอามาแลกตรงนี้นะครับสำหรับในส่วนของไอ้แต้ม PVP เมื่อกี้อ่ะก็จะมีแบบ ที่เลือกจอมเวทอ่ะใครวิลเลียมยังไม่5ดาวไปเลือกได้ใครที่จะใช้ลาเดสแบบผมเมื่อกี้แล้วยังไม่5ดาวมันถึงจะยั่วยู 50% ก็ไปแลกได้นะครับมีมาร์ทมีโลตัสเนี่ยมีชาลอตเอาไว้เล่น deck ไหลหรือ deck แบบว่า ลดเกาะตีตาก็ว่าไปเนี่ยมีตัวดีๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม ก็สามารถไปใช้บริการแลกกันได้เพียง 1,200 เก็บไปเดี๋ยวก็ได้แล้วก็มีกรอบเห็นไหม มีกรอบ มี lobster มีพลังงานนะครับมีอาหาร charmy และที่สำคัญมี costume ฮิปฮอปของแจ็ค นะ หน้า skill อีกผมมาชอบหน้า skill ผมจะแลกหน้า skill ก่อนนะครับหน้า skill ก็มีลาเดสที่ทำให้เกาะหนาขึ้นอะไรอีกเอาง่ายๆมันเป็นทำให้สายฟรีเนี่ยสามารถที่จะ เก่งขึ้นทันทีนะครับสำหรับ2อันนี้ก็อย่าลืมไปแลกกันนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมวันนี้ ในการ PVP แบบใหม่ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ
の日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日君とよ希望とよ。